How to ดวงดี by กูรูเอมมี่นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอเรื่อง How to ดวงดีด้วยการทำบุญด้วยหน้ากากอนามัยหรือแมสนั่นเอง ถามว่าดวงดียังไงทุกคนก็อ้าวก็ดีนี่ครับอาจารย์ปลอดเชื้อโรคนู่นนี่นั่นนู่น No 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 เวลาเราจะถวายแมสกับพระภิกษุสงฆ์ให้อธิษฐานด้วยว่า ขอให้อุดโรคอุดภัยนะคะอุดเงินทองที่รั่วไหลออกไปจากชีวิตตัวเราด้วย ขอให้ชีวิตนี้มีแต่ความเต็มธนสารบริบูรณ์เราต้องอธิษฐานอย่างนี้ด้วยนะคะท้ายที่สุดเราก็บอกเลยว่าอโรคยาปรมาลาภาขอความไม่มีโรคจงเป็นลาภอันประเสริฐให้กับตัวข้าพเจ้าและขอให้มีลาภเนืองนองไหลมาเทมาดุจสายน้ำพระแม่คงคา และถ้าวัดไหนเนี่ยอันนี้คือเคล็ดที่สุดยอดของอาจารย์เอมี่นะคะที่จะไม่มีที่ไหน คุณจะทำบุญแมสเนี่ย ถ้ามีโอกาสไปทำบุญวัดควรไปทำในโบสถ์มหาอุด ข้อแรกนะคะ เพราะว่ามันจะได้อุดโรคอุดภัยไงเพราะว่าคนใส่แมสก็จะต้องใส่ปิดปากงี้ใช่ป่ะก็คือเป็นการปิดทวารทั้งห้าปิดสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้มากระทบกับชีวิตเรานะคะ แล้วก็ข้อที่สำคัญข้อที่2คุณจะต้องเอาแมสเนี่ยไปอธิษฐานจิตหน้าองค์หลวงพ่อพระสังกัจจายนะคะหลวงพ่อพระสังกัจจายเนี่ยจะมีอยู่ตามวัดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านเป็นพระที่เกี่ยวกับเรื่องมหาอุดเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตเพราะฉะนั้นท่านจะได้ช่วย ประทานพรประสาทพร ให้กับเราเนี่ยในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่มีสุขภาพแข็งแรงมันจะเป็นเรียกว่า double ยกกำลังสองก่อนที่คุณจะเข้าไปทำบุญในโบสถ์ให้ไปอธิษฐานเอาแมสเนี่ยกล่องแมสเนี่ยหรือแมสเนี่ย ไปอธิษฐานต่อหน้าพระสังกัจจายก่อนขอให้ชีวิตเราเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง อุดรอยรั่วทั้ง5นะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เรื่องการงานไม่สมหวังความรักไม่ดีนะคะการเงินไม่คล่องนะคะชีวิตไม่สมบูรณ์ขออย่าให้ได้เจอขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆคนดีขอให้เข้ามาคนที่ดีขอให้ปิดหูปิดตาออกไปการงานที่ไม่ดีก็ขอให้การงานกลับมาดีขึ้นมีคนเข้ามาช่วยเหลือความรักที่ไม่สมหวังก็ขอให้เจอคนที่มีรักจริงรักแท้ที่สำคัญจะต้องเป็นคนที่ใส่ใจเราแล้วก็ขออย่าให้มีมือที่3เข้ามายุ่งกับในชีวิตเราก็คืออุดรอยรั่วจากชีวิตในเรื่องมือที่3นะคะ แล้วก็การเงินที่อยู่ในชีวิตเนี่ยก็ขอให้มีพร้อมในทุกๆเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย How to ดวงดีเวลาคุณไปถวายแม้ไม่ใช่เอามากล่องถวายพระแล้วจบไม่ใช่ คุณควรจะต้องอธิษฐานก่อนอธิษฐานต่อหน้าพระสังกัจจายเสร็จแล้วไปหาโบสถ์วัดมหาอุด ที่มีโบสถ์มหาอุดเนี่ยนะครับโบสถ์มหาอุดก็จะมีลักษณะเป็นประตูเดียวเข้าหรือ2ประตูเข้าแต่ไม่มีประตูอยู่ข้างหลังโบสถ์นะเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะฮะแล้วคุณก็ไปทำบุญ และรับรองชีวิตคุณจะต้องดังปังดวงดีฟินเวอร์นะฮะกูรูมี่ Channel วันนี้เสนอเรื่องการทำบุญด้วยการถวายแมสนะคะแด่พระภิกษุสงฆ์นะฮะหรือคุณจะไปทำบุญตามสถานปฏิบัติธรรมก็ได้ช่วงนี้นะฮะถ้าคนไหนสะดวกแต่ถ้าเคล็ดของอาจารย์เอมี่แนะนำที่ให้โป๊ะๆจริงๆก็ถ้าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง มันรู้สึกดีขึ้นคุณก็เดินทางไปวัดที่มีโบสถ์มหาอุดที่เขาเปิดนะฮะอย่างที่อาจารย์เอมี่บอกนะฮะแล้วคุณก็จะสมหวังแล้วก็โชคดีแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเนาะช่องกูรูมี่ Channel ของเราคุณจะไม่พลาดการติดต่อเรื่อง How to ดวงดีสกิดดวงนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวสายมูสายบุญมีครบจบที่เรากูรูมี่ Channel ครับ